ชมมาแล้วนะครับ EP 1นะครับ เรื่องตามรักคืนใจ
เด็กหญิงรัตดาราพรน้องแพรวพันกมล
ดำดงนะครับ แสดงที่อำเภอพระพุทธบาทสระบุรีนะครับ
ด้านซ้ายดาวร้ายช่องสามครับว่องตะวัน พีชศักดินาและยงโยนชนะชัย
และจะขอชี้แจง หน้าให้แจ้งประจักษ์คืนนี้ ตามรักคืนใจ อินทรนาและไม่ว่าชาติไหนๆรักเธอนับไม่ได้แน่แน่ว
คิดแย่งเมียเขา เขาเคลียร์คลอ ไอ้สามหัวหมอ ใจหมา
คือรออย่างเดียวนะ
คิดมาทะลึ่งเดี๋ยวคงถึงเวลาที่ความตายมาหา มึงแล้ว
ประกาศว่า รักอินทราชาเชิดชู ไม่ขอรักใคร อื่นไกลเป็นผู้รัก
ไปไหน
ไม่
จะเป็นกองหนุนแทงให้พุนเลยนอละหมดทางหัวล่อเลิงรา กะทิกะทะไออินทราชาพวกกูคือจอมบ้า บ้องแป๋ว
กูเปรียบเหมือนเสืออยู่เหนือทุกสิ่ง
กูก็คือสิ่งนักสู้
กูเปรียบเหมือนไอ้แค่วายเร่มาคู่
กูก็คอคู่ ของแถว
ถ้ากูเป็นกฤษดา
ทำไม
พระเอกโอปาคิวดก
กูก็นุ่นแน่ชนกเลยนะ
ถ้ากูหนุ่มฟอหล่อเหมือนลุงฟ้า
กูก็ตีนัชดาตาแป๋ว
อาเชิญชายชูช่อกูคือพ่อศักดิ์ชัย
กูคือแม่พิษสมัย นางแมว
ระวังตัวด้วยนะเพคะพี่
พูดจาไม่นางแมวไอ้บุเรนทรตัวนี้มันร้ายเหลือเกิน หวังจะชิงเมียของเรา
ใช่กูต้องการอินทรานาเป็นเมียของกู
เหตุการณ์ผ่านไปหลายปี ยังไม่ล้มเลิกความคิดอันชั่วร้าย
ใช่
มาสามคน ใครจะเก็บศพกลับเมืองบ้าง
เดี๋ยวก็รู้
อ้า
ไอ้นั่น
วเฮ้
ไม่ต้องทำอะไรกูได้รางวัล
บัดเดี๋ยวนี้ มหาอำนาจเจอกับมหาอำนาจกลายเป็น มหาสงคราม
ช่วยด้วย
บุเรนทรต้องการตัวของอินทรนาถ ยกทัพมาเรือนแสนเยอะ
ช่วยด้วย
แม้จะเสียไพร่พลนับหมื่นพัน ต้องการเพียงสตรีเพียงผู้เดียวอ้าว
ช้าก่อน
เฮ้
เรามีลูกมีผัวอยู่แล้วปล่อยตัวเราไปซะเถอะ
มึงไม่ต้องพูดอะไรอยู่เฉยๆอะไร
ใส่แล้วไม่ไหวแล้ว
ชุดอะไร
อ้าวเฮ้จับตัวอินทรนาถมาให้ได้
ไม่ได้ครับ
โอ้ เอ้
จับไปนะ
โอ้โห
มาโถเอ้ย
ตัวเล็กครับแต่หัวใจนักสู้
ไปเลยเนี่ย หัว
เอาละเอาละโอ้โห ไม่มีใครสามารถ จับนางได้ณ บัดนี้ เพื่อไม่ให้เป็นการล่าช้าครับเวลาที่ท่านรอคอยจะได้พบและสัมผัสกับผู้กำกับคนเก่ง หัวหน้าคณะผู้นำทีมงานผู้พี่
น้องแนทจะออกแล้วเรื่องตามรักคืนใจนะครับทีนี้
เขานั่นคือ พระเอกเสียงละมุนหุ่นดารารุ่งฟ้าบารมี อันนี้คือพระเอกตัวน้อยแห่งบ้านบารมีครับน้องเฟิร์สเพชรนาที และดาวตลกศรีดาบารมีครับ สวัสดีคุณพี่ย่าด้วยนะครับน้องเฟิร์สออกแล้ว
น้องเฟิร์สมาแล้วน้องเฟิร์ส
และขอเสียงปรบมือให้กับพระเอกรุ่งฟ้า ดังๆหน่อยครับ เสียงกรี๊ดดังๆ
รุ่งฟ้ามาฝากหัวใจ ให้เป็นแฟนไว้ สักหน่อย รักวันละนิด ละน้อยแล้วเราก็ค่อยๆมารวมใจ ฝากผลงานด้านศิลป์ ศิลปินทั้งรุ่นเล็กใหญ่ แล้วค่อยๆมารวมใจ รวมแรงเมื่อไร ก็ได้ดี
นี่คือผู้นำทีมงานผู้สร้างสรรค์ ผลงานด้านหน้าเวทีมาโดยตลอดครับ เป็นผู้กำกับคนเก่งแห่งบ้านบารมี
สายตาท่านจ้องมองหา รุ่งฟ้ามาทำหน้าที่ ความสุขทุกวินาที แด่ท่านผู้มีพระคุณ ทั้งกฤษณาผู้น้อง เขาก็ยังต้องคู่เจ้านุ่น ตอบแทนผู้มีพระ คุณ น่าจะเข้าไม่ได้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
สักครู่นะจ๊ะ ป้าจ๋าแม่จ๋า
อ่ะขออีกเที่ยวแล้วกันครับ ต้องเฟิร์สมาแล้ว
น้องเฟิร์สน้องเฟิร์ส
จ๋าโอ้ขอบคุณจ้ะ
อ๋อสาวน้อยมาให้รางวัลน้องพี่แนทนะสาวน้อยนี่
ขอบคุณพี่ย่าครับจากรางวัลน้ำใจ
ขอบคุณครับ
FC สาวน้อย FC รุ่นเด็ก
สายตาท่านจ้องมองหา รุ่งฟ้ามาทำหน้าที่ความสุขทุกวินาที เด็กท่านผู้มีพระคุณ ทั้งกฤษดาผู้น้องเขาก็ยังต้องคู่เจ้านุ่น ตอบแทนผู้มีพระคุณ ส่งเสียงกรีดของคุณมา
FC เพียบเลยครับพี่ชม นี่นะ FC เยอะมากนะครับ
อบอุ่นใจที่สุดครับ
เพียบเลยวันนี้
สิบนิ้ว น้อมนำจำนงเนียน ต่างทูปและเทียนวันทา ขอบคุณ หน้า มน ทุกคนที่มา พระเอกรุ่งฟ้า ฝากฝัน แล้วร้องอวยพร ถึงเจ้าภาพท่านจงได้รับ ความรวย ให้การงานสดใส ไปได้สวยมีคน ช่วยสืบสาน ให้ทรัพย์สมบูรณ์จงพูนสมบัติฐานะ อำนาจยืนนาน
แบงค์บังหน้านะลูกเอาแบงค์หลบไปสิ มันบังความหล่ออ่ะ นี่เป็นลูกก๊อปปี้ของรุ่งฟ้าครับอาจารย์
10 นิ้วน้อย
เสียงแหลมเปี้ยเลย
ๆน้อยๆ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแก่แล้วไม่ต้อง อายุเยอะแล้ว ขอบคุณรางวัลนะครับ
เนี่ย ห้ามอย่างเงี้ยตายไปคนหนึ่งแล้ว
<laughs> ครับน้องเฟิร์นรับรางวัลด้วยลูก ครับก่อนอื่นนะครับผมรุ่งฟ้านะครับขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวสระบุรีทุกท่านนะครับผม ให้ใครครับให้พี่ก็เหรอ โอ้
ไอพี่อีกแล้วโอ้ยสาว
เนี่ยเขาเรียกว่าเ
ขอบคุณนะลูก
น้อยสาวน้อย
ด็กรักเดียวใจเดียวให้อยู่คนเดียวเลย
จำไว้นะลูกนะโตไปเป็นแม่ยกลิเกนะลูกนะโอเคไหมโอเคนะ
นะ ต้อง
โอเคไหมคะ โอเคโอเค
โอเคแล้วต้องเป็นรุ่นเฟิร์สนู่นแล้ว ใครต่อรับรางวัล
ให้ใคร
ลูกฟ้า
ให้ใครครับ อ๋อขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับขอกราบสวัสดีพี่น้องนะครับชาวสระบุรีทุกท่านนะครับที่มาประดับเกียรติรับชมผลงานการแสดงนะครับ
เฟิร์สรับรางวัล
จากทีมงานลิเก รุ่งฟ้ากฤษฏาบารมีนะครับ
เอา จ้า ขอบใจมากๆจ้าเอาได้แล้วจ้าได้ไหม โอเคเราลิเกให้ฟังด้วยนะฮะ
ครับผม
ต้องลิเก
ขอบคุณถึงทางคณะเจ้าภาพนะครับที่ได้ติดต่อทีมงานรุ่งฟ้ามาทำการแสดงในวันนี้และขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มาประดับเกียรติรับชมวันนี้มากันอย่างมากมายเลยนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกๆที่เราได้มาทำการแสดงณย่านแห่งนี้นะครับผม
คนเยอะมากท่านผู้ชม นั่นเลยฮะ ล้นหลามเลยครับล้นหลามเลยครับ
ครั้งแรกเลยดีกว่านะครับ
ครับผม ก็ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับแห่ง วัดพระพุทธบาทนะครับและดลบันดาลให้พี่น้องชาวสระบุรีทุกท่านและรวมถึงคณะเจ้าภาพเข้าสู่ปีใหม่แล้วคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นขอให้ได้เงินล้านให้เป็นเศรษฐีรวยร้อยล้านทุกท่านใครปรบมือส่งเสียงกรี๊ดขอให้ถูกหวยสิ้นเดือนนี้ครับ
ดู
โอ้โห
ทั้งกรีดทั้งปรบมือ สงสัยจะร้อนเงินกันเนาะ
ใช่ แต่ผม ครับแต่ผมไม่กล้าให้หวยแล้ว วันล่าสุดให้ไป403กินเรียบทั้งคณะเลย
ออก2-3ไง
ขัตติยราชบุตรด้วยนามของข้าพเจ้าราชพานุวัตรสมเด็จพระบิดาอินทราชาให้ข้ายกทัพหลวงมาช่วยเหตุผลประการใดพระบิดาจึงหายไป
มาพอดีเลยพระเจ้าค่ะ
บัดเดี๋ยวนี้ทัพหลวงแตกพ่ายกษัตริย์อุเลนทอนไม่ได้ต้องการแผ่นดินเรา กลับฉุดกระชากลากตัวมารดาของเจ้า กำลังกลับสู่ทานตะเวทแล้วลูก
รีบมาช่วยพระมารดาเถอะพระเจ้าค่ะ
อ้าวเฮ้ แผ่นดินเป็นทุรยศทุกหย่อมย่า บัดนี้อินทรานาถได้ถูกจับตัวไป อ้าวเฮ้
พ่อมอน โอ้
อุเรนทร
ฉันเอาไว้
จะปล่อยแม่ข้าขึ้นมาวันนี้
กูไม่ แขนแม่
ถ้าหากมึงไม่ปล่อยวันนี้คือวันตายของมึง
ข้าฟังกูก่อนดีกว่า
เฮ้ย จับตัวอินทรานาถเป็นองค์ประกัน
พระมารดา
มึงฟังกูให้ดีดีว่า ถ้าตราบใดกูไม่ได้ ไม่ว่าอีหน้าไหน ก็จะไม่ได้เหมือนกู
พระมารดา ไม่ อย่า พระมารดา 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 พระมารดา
หัวใจแทบแหลกแตกสลายครับ
พระมารดา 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 ข้าพเจ้าอยู่ที่พระเจ้ากับพระมารดา
หากวันนี้ไม่ได้มีชีวิตอยู่ดูแลเจ้า สัญญากับแม่นะลูก ว่าจะดูแลอินทิราเป็นอย่างดี สัญญากับแม่นะลูก
ให้สัญญาด้วยชีวิต จะดูแลอินทิราอย่างดีคุณหญิงเจ้าค่ะ
จุพี่ หากวันนี้หม่อมฉันต้องตาย หม่อมฉันก็จะไม่เสียดายชีวิตเลยสักนิด เพราะหม่อมฉันถือว่าชาตินี้หม่อมฉันเกิดมา หม่อมฉันได้อยู่เคียงคู่คนที่หม่อมฉันรักมากที่สุด ฝากดูแลลูกทั้งสองด้วยนะเพคะ ที่สำคัญ หม่อมฉันต้องเจ็บต้องทุกข์ทรมานเพราะกษัตริย์บุเรนทร จะพี่แก้แค้นให้หม่อมฉันด้วยนะเพคะ
พระม
แก้แค้นให้แม่ด้วย
พระมารดา
แก้แค้น
มารดา พระมารดา ไม่ ไม่ พระมารดา
อินทรนาถสิ้นแล้วด้วยลมหายใจ ต้องตายในอ้อมกอด
ขอดวงวิญญาณของสมเด็จมารดา จงสู่สวรรค์คาลัยด้วยเถิด
มหาวิบัติแห่งชีวิต ข้อไม่คิดเลยว่า พระมารดาของเจ้าต้องมาตายอย่างทุกข์ทรมานเช่นนี้ ด้วยไฟตัณหาราคะของกษัตริย์อูเรนทอน จึงทำให้มาเกิดเรื่องบัดสี จนถึงแก่ชีวิต เจ้าจงเก็บความเศร้าโศกเสียใจไว้เพียงเท่านี้ วิญญาณพระมารดาของเจ้าคงไม่สู่สวรรคาลัย หากแม้เจ้าทำสัญญาที่เขาให้ไว้ไม่ได้ ฟังคำสั่งแล้วนำไปปฏิบัติ ประการที่หนึ่งเร่งติดตามอินทิรากลับสู่เขตพระราชฐานเป็นการด่วน ประการที่สอง ยาตราแสงยาทัพสู่แผ่นดินทานตะเวท ตัดหัวกษัตริย์อูเรนทอน ให้จงได้
ถ้าเขาไม่ตาย มันต้องตายพระเจ้าค่ะ ธรณี นี่ดี เป็นพยาน มันก่อกลคิดการ มาก่อนข้า กูทำผิด คิดมาลา กูชอบแม่กูไม่ผิด มึงมาลางดาบนี่คืนสนอง มึงเรนทอน
ท่านผู้มีเกียรติครับฉากนี้พบกับคู่ขวัญที่ทุกท่านรอคอย
โอเคขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ พบกับ EP 2นะครับคู่น้องนุ่นน้องนุออกมาเกี่ยวกันนะครับ
พระเอกสกุลหนูกบภาคกฤษดาบาร